อ้าว มีข่าวด่วนเข้ามายืนยันหรือเปล่าเช็คก่อนสิ ฮะ อุ้ย confirm สิ เพราะคนที่พูดคือปลัดกระทรวงการคลัง คุณกิตติรัตน์ ณ ระนองคุณสมบัติไม่ผ่านครับ ที่จะขึ้นเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติประธานคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทย กฤษฎีกาตีความ ระบุว่าเคยดำรงตำแหน่งทางการเมือง คุณลวรณแสงสนิทอันนี้ข่าวใหญ่เลยเนี่ย ปลัดคลังเปิดเผยว่ากระทรวงการคลัง ได้รับผลการตีความทางกฎหมายจากกฤษฎีกาว่านายกิตติรัตน์ ณ ระนอง ไม่ผ่านคุณสมบัติ
ที่จะเข้ารับตำแหน่งประธานคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ
รายละเอียดไม่สามารถเปิดเผยได้ถ้าใช้คำว่ามีการ confirm แล้วว่า
คุณโต้งกิตติรัตน์ ณ ระนองไม่ผ่านคุณสมบัติแต่รายละเอียดต้องถามรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ขณะที่คาดการ
คาดการณ์ว่าสาเหตุที่คุณโต้งกิตติรัตน์ขาดคุณสมบัติก็เนื่องมาจากเมื่อพิจารณาจากคุณสมบัติของผู้ดำรงตำแหน่งในคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยตามที่กำหนดเอาไว้
คุณสมบัติข้อ4
ในพรบธนาคารแห่งประเทศไทยข้อ4เนี่ยระบุเอาไว้ว่าต้องไม่เป็นหรือเคยเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเว้นแต่จะได้พ้นจากตำแหน่งมาแล้วไม่น้อยกว่า1ปี
ข้อ5
ข้อ5ระบุไว้ว่าต้องไม่เป็นหรือเคยเป็นผู้ดำรงตำแหน่งใดในพรรคการเมืองหรือเจ้าหน้าที่ของพรรคการเมืองเว้นแต่จะได้พ้นตำแหน่งมาแล้ว1ปี
เอาตอนนั้นลาออกทันไม่ใช่เหรอ
ซึ่ง ของคุณกิตติรัตน์เนี่ยเป็นประธานที่ปรึกษาของนายกไงคะสมัยอดีตคุณทักษิณ
ลาออกไปตั้งแต่สิงหาโน้นนะ ใช่ ไม่ก็ลาออกไงคุณเศรษฐา
คุณเศรษฐา น่าจะยังไม่ถึงปีไหมคะ
ไม่สิงหาปี66อ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวต้องตามดู
แล้วปัจจุบันยังดำรงตำแหน่งประธานกรรมการกำกับแก้ไขหนี้สินประชาชนรายย่อยอยู่ไหมคะ
ไม่มีออกแล้ว ออกแล้วนะ เดี๋ยวรอดูขณะที่รัฐมนตรีช่วยคลังเผ่าภูมิบอกยังไม่ทราบ น้องไบรท์
ค่ะ บอกไม่ทราบว่าคุณกิตติรัตน์คุณสมบัติเป็นอย่างไร
ยัง
แล้วก็ไม่ตอบว่าขั้นตอนจากนี้จะต้องสรรหาใหม่หรือไม่เนี่ยค่ะ
อ่ะ ท่านผู้ชม
ท่านคะสรุปแล้ว คุณสมบัติไม่ผ่านจริงตามที่มีการนำเสนอใช่ไหมคะในเรื่องของคุณนะ
ยังไม่ทราบรายละเอียดเลยครับ
ตรงนี้ในส่วนของกระทรวงการคลังก็ยังไม่ทราบเหรอคะ
ตัวผมเองโดยส่วนตัวยังไม่ทราบครับ
แล้วตรงนี้จะต้องฟังรายงานจากไหนคะ
เดี๋ยวต้องรอ
ขั้นตอนจากนี้อะค่ะ
เอาเนี่ย ความเป็นอิสระของแบงก์ชาติ อย่างที่ทราบ เอาเป็นว่าน่าจะยืนยันไปสรรหาใหม่ ท่านผู้ชม อ่ะ พอสมควรแล้วก็มาจริงๆการเมืองมีอีกเยอะเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวคงไปว่ากันต่อวันนี้ตลอดทั้งวันและวันนี้ครม.เดี๋ยวมีผ่านแน่ๆเดี๋ยวพูดไปก็ไม่ผ่านอีก
<laughs> 10,000สำหรับ
10,000 เฟสคนแก่ ผู้สูงอายุ
คนอายุ 60 ปีขึ้นไป
60 ปีขึ้นไปซึ่ง มีประมาณ 3,200,000 คนต้องไว้ตัวเลขออกมาแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็จะใช้เงินก็ประมาณ 32,000 ล้าน โดยจะประกาศโอนเงินก่อนตรุษจีน
29 มกราคม
ในกลุ่มคนอายุ 60 ปีขึ้นไปซึ่งไม่ไปซ้ำกับกลุ่มเปราะบางกลุ่มแรก
ที่จ่ายไปแล้วนะคะ
คือถือบัตรคนจนกับผู้พิการ
ค่ะ
และต้องเคยลงทะเบียนแอปทางรัฐผ่าน คุณสมบัติยืนยันแล้วว่าผ่าน อ่ะท่านผู้ชม
แล้วก็อีกอันนึงคือโครงการ Easy e-Receipt นะคะวันนี้ก็น่าจะเข้าครม.เหมือนกัน
แล้วก็ค่าจ้างขั้นต่ำ 400อย่าใช้คำนี้เพราะมันเป็นจังหวัดส่วนน้อย
ใช่ค่ะ
แค่4จังหวัดกับ1อำเภอ ปรับเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำ7 บาทถึง55 บาท
ค่ะ
ทั่วทั้งประเทศแต่ไม่ใช่400ทั่วประเทศนี่ อ่ะสูงสุด400ภูเก็ตฉะเชิงเทราชลบุรีระยอง
แล้วก็อำเภอเกาะสมุยของสุราษฎร์ธานี
ต่ำสุด
ต่ำสุดคือ 337 บาท
นราธิวาสยะลา นราธิวาสยะลา
ปัตตานี
อ่ะท่านผู้ชม